อำนาจจิตหลวงพ่อนาค จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เจ้าคุณเทพสิทธินายก หลวงพ่อปู่นาควรคังเป็นคนดีในกรุงเทพในระยะใกล้ๆหลวงปู่นาควรคังนี้เคยรู้จักกับอาตมามาหลายปี เอาขั้นรู้จักกันนะไม่ใช่ดันไปเป็นเพื่อนกับท่าน ครั้งหนึ่งท่านไปที่วัดบางทรายนอกอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาเดี๋ยวนี้เขายกขึ้นเป็นอำเภอบางทรายแล้วอาตมานอนหลับพอท่านไปถึงท่านก็จับขากระตุก พอลุกขึ้นมาเห็นเป็นหลวงพ่อนาคเลยรีบลุกขึ้นกราบและปูพรมให้ท่าน อาตมาก็ไม่ใช่พระวัดนั้นที่ไปจะไปเทศ ถึงเวลากลางคืนเขานิมนต์ท่านไปปลุกพระ ปูพรมแล้วท่านก็นั่งและก็มีพระมหาวัยพระครูอดุลวรวิทย์ มหาวัยเจ้าคณะอำเภอบางซ้ายหยิบพระให้องค์หนึ่งเป็นพระธรรมไมย ถามว่าพระองค์นี้เขาปลุกเสกใช้ได้ไหมขอรับ พอท่านหยิบปั๊บท่านก็บอกเลยบอกว่าพระที่ปลุกเสกพระองค์นี้เป็นพระรูปร่างขาวๆท้วมๆใช่ไหมอายุประมาณสัก30 ปีพระครูอดุลก็บอกว่าใช่ ท่านบอกว่าเขาเก่งเหมือนกันนะเขาเก่งเหมือนกันทำหนักไปในด้านคงกระพันชาตรี นี่เป็นจุดหนึ่งของหลวงพ่อนาคนะเราเล่ากันจุดเล็กๆก็แล้วกัน จุดที่สองร้อยเอกไพบูลย์นายทหารช่างช.1001สมัยปีพ.ศ. 2502 ปีนั้นอาตมาไปพักฟื้นที่วัดชิโนรสารามจังหวัดธนบุรีหลังกองเรือเล็กกองทัพเรือร้อยเอกไพบูลย์ก็ไปบวชอยู่ด้วย เวลาบวชก็อยากเจริญกรรมฐานก็สอนให้ตามแบบฉบับเท่าที่รู้ความจริงก็ไม่ได้รู้มากนักพอรู้บ้าง ไอ้รู้บ้างก็ไม่ใช่ว่ารู้ดีเท่าที่มีความรู้ก็สอนไป แกนั่งปั๊บคืนแรกเห็นคนสามคนมายืนตัวสูงใหญ่สีดำมายืนอยู่ข้างๆความจริงตอนนั้นอาตมานั่งอยู่อีกห้องหนึ่งก็เห็นเหมือนกัน ก็รู้ว่าเป็นเพื่อนเก่าของร้อยเอกไพบูลย์มาเยี่ยมเพราะตัวแกดำๆแกเคยเป็นกุมพัน ตอนเช้าแกก็รายงานเรื่องการเห็นให้ทราบอาตมาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเข้ามาคุ้มครอง แกก็กลัวคืนที่สองคืนที่สามแกก็ยังแสดงความกลัว ก็เลยนึกว่านี่ถ้าจะไม่เป็นเรื่องถ้าขืนกลัวหนักๆเข้าประสาทจะแย่ดีไม่ดีจะเป็นบ้าเอาพูดเท่าไรแกก็ไม่ฟัง อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคืนที่สี่นี่หาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปหาหลวงพ่อนาควรคัง เพราะในพรรษาตอนนั้นท่านสอนพระกรรมฐาน ตอนค่ำก็ไปนมัสการท่านก่อน2 ทุ่มเวลา2 ทุ่มท่านลงมือให้นักปฏิบัติกรรมฐานเจริญกรรมฐาน เวลาทุ่มเศษๆก็ไปพบท่านเลยบอกร้อยเอกไพบูลย์ซึ่งตอนนั้นเป็นพระให้เข้าไปนมัสการพอส่งพานให้ท่านแล้วกราบเงยขึ้นมาท่านก็บอกเลยว่าจะไปกลัวทำไมผีไอ้3 คนที่มันมายืนอยู่ข้างๆนี่มันเป็นเพื่อนเก่าของเรานะ เขามายืนอารักขารักษาความปลอดภัยให้ไม่น่าจะกลัวต่อจากนี้ไปไม่ต้องกลัวนะเรามีครูบาอาจารย์ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งหมด เราจะได้ดีนะทำให้ดีแล้วเราจะได้ดี นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านรู้เอาเรื่องที่ท่านรู้โดยไม่ต้องบอกมาคุยกันท่านจะรู้เพราะอะไรก็ช่าง ทีนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องรถนายทหารหายนายทหารคนนี้ก็เป็นนายทหารผู้ใหญ่แล้ว เรื่องก็มาจากร้อยเอกไพบูลย์เหมือนกันร้อยเอกไพบูลย์มารายงานให้ทราบบอกว่ารถเจ้านายหายไปดูหนังที่โรงหนังคิงหรือแกรนก็ไม่ทราบ เป็นรถประจำตำแหน่งไม่ทราบว่าไปไหน เขาบอกให้ดูให้ด้วยเลยบอกว่าถ้าหลวงพ่อนาคยังมีชีวิตอยู่ฉันจะไม่ยอมพยากรณ์เข้าของดีๆฉันไม่ดูให้แก แกไปหาหลวงพ่อนาคก็ไปหาหลวงพ่อนาคด้วยกันพร้อมกับเจ้านายของเขาเอาดอกไม้ธูปเทียนไปพอประเคนดอกไม้ธูปเทียนสองคนก็กราบ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาท่านก็พูดเลยว่ารถของคุณนะไม่ต้องไปวิตกกังวลหรอก พรุ่งนี้เวลาประมาณสักบ่าย 5 โมงจะมีตำรวจเอามาส่งให้ตำรวจเขาจับไว้ทางด้านซ้ายเหนือของจังหวัดพระนครไม่เป็นไรไม่ต้องเสียอะไรมาก จะเสียก็เหล้ายาปลาปิ้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละเลี้ยงดูกันตามสมควร คือเราขอบใจเขาพอพูดจบท่านก็ถามว่า ขอโทษเถอะไอ้ฉันมันคนแก่พูดเลอะเทอะไป นี่มาธุระอะไรกันนี่พอเท่านั้นแหละพ่อเจ้าประคุณสองคนก็บอกว่าจบเรื่องแล้วขอรับหลวงพ่อ เรื่องนี้ก็มีแค่นี้นะฟังแค่นี้แล้วก็คิดไว้ดีว่าท่านรู้แบบไหน นี่ไม่บอกให้ฟังเพราะเป็นเรื่องเล่าให้ฟัง แล้วก็มีอีกตอนหนึ่ง นายตำรวจสมัยคุณเผ่าเวลานี้ยังรับราชการอยู่ เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สมัยนั้นเป็นร้อยตำรวจโท พระของแกหายพระพุทธรูปขนาด5 นิ้วราคาก็ร้อยกว่าแต่ว่าคนไปล้วงคองูเขียวตายเข้านี่มันโมโห ที่เรียกว่างูเขียวตายเพราะอะไรเพราะเวลานั้นแกไปรับราชการไปทำงานไปอยู่เวรที่โรงพักทีนี้พระอยู่ที่บ้านคนขโมยที่บ้านจะหาว่าแกเผลอเรอไม่ระมัดระวังไม่ได้เพราะแกไม่ได้อยู่ ก็เหมือนกับงูเขียวแต่ว่าตายแล้วเพราะบ้านมันจะคุ้มครองอะไรได้ เมื่อพระหายแกก็มาถามแกมาถามว่าพระของผมใครลักเอาไปขอรับ ก็เลยบอกว่าคุณจะมาถามอะไรฉันในเมื่อพระของคุณหาย แล้วอีกประการหนึ่งท่านที่มีความรู้ดีกว่าฉันคือหลวงพ่อนาคท่านก็ยังอยู่ถ้าคุณอยากจะรู้ก็ไปถามหลวงพ่อนาคกันแล้วกัน แล้วคุณจำไว้นะถ้าหากว่าหลวงพ่อนาคยังมีชีวิตอยู่เพียงใด ถ้าคุณมีความขัดข้องใดๆก็ตามถ้ามาหาฉันฉันจะไม่บอกเพราะว่าหลวงพ่อนาคดีกว่าฉันหลายเท่าไปหาหลวงพ่อนาคก็แล้วกันก็เป็นอันว่าแกก็ไปหาหลวงพ่อนาค พอเอาดอกไม้ธูปเทียนไปก็กราบเจตนาของแกมีอยู่ว่าถ้าแกรู้ตัวเมื่อไรแกจะยิงทิ้งทันที อาตมาก็ทราบเจตนาของแกสีหน้าของแกบอกอาการของแกบอกก็คิดว่าถ้าแกรู้ตัวหัวขโมยเมื่อไรแกยิงทิ้งแน่เพราะสมัยนั้นเป็นสมัยยิงทิ้ง แกกราบลงไป3 วาระพอเงยหน้าขึ้นมา หลวงพ่อนาคท่านก็บอกว่าคุณจะไปฆ่าจะไปแกล้งเขาทำไมคุณคิดจะไปฆ่าเขานะประโยชน์มันดีที่ไหน พระพุทธรูปองค์เดียวราคา100 กว่าบาท เวลานี้คุณเป็นร้อยตำรวจโทกินเงินเดือนเท่าไรแล้วต่อไปถ้าคุณยังไม่ออกคุณจะได้เลื่อนยศเป็นนายพันนายพลก็ได้แล้วเงินเดือนมันเดือนละเท่าไรถ้าคุณไปฆ่าเขาตายบังเอิญเขาต่อสู้หมายความว่าญาติของเขาฟ้องร้องขึ้นมาคดีถึงโรงถึงศาลคุณก็จะติดคุกติดตารางเมื่อเวลาคุณติดคุกติดตารางนะเงินเดือนจะได้หรือเปล่าเงินเดือนมันก็ไม่ได้ ศักดิ์ศรีของคุณก็เสียไปอนาคตก็ถูกบั่นทอนแล้วลูกเมียข้างหลังก็จะมีแต่ความลำบากจะหากินเองมันจะสะดวกที่ไหน นี่คุณคิดไม่ถูกพระราคา100 กว่าบาทแล้วคุณคิดจะฆ่าเขานอกจากนั้นคุณตายแล้วยังต้องตกนรกอีก เมื่อเราอยากได้พระใหม่เราก็ไปซื้อมาใหม่มันก็หมดเรื่องกันไปท่านพูดมากกว่านี้นะ แนะนำถึงเรื่องสวรรค์เรื่องนรกอยู่นานประมาณค่อนชั่วโมง เมื่อพูดจบท่านก็ถามว่าขอโทษเถอะคุณคุณมาธุระอะไรฉันน่ะเป็นคนแก่พูดเลอะเลอะเลือนเลือนแบบนี้ บางทีใครเข้ามาก็พูดส่งเดชไปตามอารมณ์คนแก่นะคุณนะ อย่าถือสาหาความกับคนแก่เลยพ่อเจ้าประคุณ ร้อยตำรวจโทคนนั้นเวลานี้เป็นนายพันแล้วใครก็ช่างแกเลยกราบไป3 ครั้ง บอกหลวงพ่อขอรับเรื่องที่ผมต้องการจะรู้นะจบไปแล้วขอรับ ที่หลวงพ่อพูดนะตรงตามความเป็นจริง หลวงพ่อนาคท่านก็บอกอย่างนั้นเหรอขอโทษเถอะ ไอ้ฉันคนแก่มันก็พูดส่ง บางทีนั่งอยู่คนเดียวมันก็พูดนาคุณนา ไม่ได้พูดแต่กับคุณหรอก เวลาเห็นใครเข้ามาบางทีมันก็นึกอยากจะพูดส่งไปอย่างนั้นแหละแต่หลายคนเขาก็พูดว่าไอ้ที่พูดนะมันตรงตามความเป็นจริง ไอ้ธุระที่เขามามันก็หมดไปฉันว่ามันก็เป็นเรื่องบังเอิญนะ นี่เป็นเรื่องของหลวงพ่อนาคตอนหนึ่งนะท่านผู้ฟังท่านจะคิดว่าหลวงพ่อนาคท่านรู้ได้ด้วยอะไร ด้วยญาณหรือเดาก็ตามใจเถอะไม่ได้ว่าอะไรนะนี่มาเล่าสู่กันฟังเท่านั้น ทีนี้มาคุยกันต่อไปถึงเรื่องของหลวงพ่อนาคก็คือพระลงอเวจีพระรูปนี้ก็ออกชื่อท่านไม่ได้ ถ้าออกชื่อเมื่อไรอาตมาเห็นจะติดคุกตารางเมื่อนั้นพระลูกศิษย์เยอะเหลือเกินเป็นพระที่วัดไหนจังหวัดไหนก็บอกไม่ได้เหมือนกันถ้าใครขืนเดาผิดแล้วจะมาโทษกันไม่ได้ไม่ยอมรับบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ยอมรับเรื่องนี้ไม่รับใครอย่ามาถามเลยยันตายไม่พูดหรอก ถ้าขืนพูดเมื่อไรมันตายก่อนเวลาไม่เอาแล้วเรื่องจริงมันก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งมีอาจารย์วิปัสสนาสมัยโน้นสมัยยังไม่ถึงกึ่งพุทธกาลท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากสมัยนั้นสมถวิปัสสนาเพิ่งจะก้าวขึ้นสู่ระดับตาของชาวโลก ความจริงสมถวิปัสสนากรรมฐานนี้มีมานานแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติหรือก่อนพระพุทธเจ้าทรงอุบัติแล้วพระพุทธเจ้าก็มาคิดใหม่ค้นคว้าใหม่ได้อริยสัจแล้วก็สอนกันเรื่อยมายังระบบนิพพานต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานแล้วก็สอนกันเรื่อยมา แล้วมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดมีวิปัสสนาเบสิกเกิดขึ้นอีกหน่วยหนึ่งแต่ท่านก็เรียกว่าวิปัสสนาเหมือนกัน อันนี้สำหรับผลอาตมาจะไม่พยากรณ์เพราะว่าไม่ได้เข้าไปร่วมสำนักจะถือว่าไม่มีผลนะไม่ได้ความจริงการเจริญวิปัสสนาย่อมเป็นไปตามอัธยาศัยของบุคคล จะทำให้เหมือนกันนะมันไม่ได้แบบเดียวกันแต่พลิกแพลงไปคนละจังหวะกัน เหมือนกันได้ผลดีเหมือนกัน อย่าไปโทษกันนะนักวิปัสสนาถ้าทำไม่เหมือนกันละ อย่าไปว่าเขาผิดอย่าไปว่าเขาถูกปล่อยเขา เพราะเรื่องผลมันเป็นปัจจตังรู้เองแล้วการบรรลุมรรคผลมีกิริยาไม่เหมือนกัน อย่างนางภิกษุณีคนหนึ่งฟังเทศมาเกือบล้มเกือบตายไม่ได้อรหัตผลพอกลับมาถึงกระท่อมตักน้ำล้างเท้าก่อนจะขึ้นกระท่อม น้ำไหลไปแล้วก็หยุดแล้วก็มองดูน้ำนึกว่าชีวิตเรากับน้ำมีสภาพเหมือนกัน มีการเคลื่อนไปในที่สุดก็หยุดไม่ช้าเราก็ตายเราจะเกิดสักกี่ชาติก็มีสภาพเป็นแบบนี้ เท่านี้ท่านก็บรรลุอรหันต์พระบางรูปฟังเทศเกือบตายไม่ได้สำเร็จอรหันต์ไปนั่งดูพยับแดดพอตอนเย็นพยับแดดหายไปสำเร็จอรหันต์ เห็นเป็นอนัตตาเทียบกับตัวนี่การเป็นอรหันต์บรรลุมรรคผล มีจริยาท่าทางไม่เหมือนกันแต่กำลังจิตเหมือนกันฉะนั้นอาการของการเจริญวิปัสสนาแต่ละสำนักไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใช้กำลังจิตถูกต้องตรงกับที่พระพุทธเจ้าแนะนำก็เป็นอันว่าใช้ได้ ฉะนั้นวิปัสสนาแบบเบสิกแบบไหนก็ช่างใครเป็นอาจารย์ก็ช่างใครเป็นต้นคิดก็ช่างไม่พูดให้ฟังท่านจะมีผลเป็นยังไงท่านก็สอนกับท่านผู้เจริญเท่านั้นจะทราบผล พวกเราทุกคนภายนอกจะรู้ผลไม่ได้ฉะนั้นอย่าไปประนามกันว่าของคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีดีเหมือนกัน อย่างน้อยที่สุดก็ดีที่เคยเจริญมีจิตตกอยู่ในสันโดษ ถ้าว่านั่งทำตัวเป็นตัวเองอยู่สักพักหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำเลย ทีนี้มาว่ากันถึงท่านอาจารย์ผู้นี้ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาแบบเบสิกสมัยสงครามโลกครั้งที่สองท่านเริ่มต้นก่อน หรือใครจะก่อนท่านก็ไม่ทราบรู้ว่าองค์นี้มีชื่อเสียงฟุ้งขจรไปมากต่อมาท่านก็ตายเรื่องธรรมดาตายไม่ใช่ของผิดธรรมดาคนเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี เมื่อตายแล้วเขาก็ทำศพ มีนายทหารเรือหลายคนไปนั่งอยู่ แล้วมีนายทหารเรือบางท่านบวชเป็นพระอาตมาก็ย่องไปกับเขาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปในฐานะบังสุกุลหรือพระเทศ ทีนี้เมื่อพระรูปนั้นตายอาตมาก็ไปในฐานะไปเผาพระมีนายทหารเรือคนหนึ่งตอนนั้นเป็นเรือเอกชื่อเรือเอกเสงี่ยมแกบวชเป็นพระแล้วก็นั่งอยู่ใกล้หลวงพ่อนาคพอนั่งใกล้ๆแล้วก็ถามหลวงพ่อนาคว่า หลวงพ่อขอรับท่านองค์นี้ตายเขาจัดศพเป็นงานใหญ่หลวงพ่อมีความรู้สึกเป็นยังไงขอรับ หลวงพ่อนาคก็บอกว่าเอข้าจะมีความรู้สึกยังไงก็ในเมื่อคนมันไปอเวจีเสร็จแล้ว อาตมานั่งรองลงมาข้างท้ายก็สงสัยท่านบอกว่าคนนี้ไม่ใช่พระก็ยกมือพนมกราบเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อหมายถึงใครขอรับคำว่าคนไปอเวจีนะท่านก็เลยบอกว่า ไอ้คนที่เขาจัดงานศพวันนี้นะสิไปอเวจี ก็เลยกราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อเป็นพระนะครับไม่ใช่คน ท่านก็ว่าเป็นพระเมื่อไรข้าเรียกคนนี้ยังสูงไปแล้วนา แต่ความจริงมันเป็นสัตว์นรกมาตั้งแต่ก่อนตายไอ้คนเราจะตายจะเป็นพรหมต้องเป็นพรหมก่อนตายถ้าจะเป็นเทวดาก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตาย จะเป็นสัตว์นรกก็เป็นสัตว์นรกก่อนตายใครจะไปนิพพานก็เข้าถึงนิพพานก่อนตาย ก็เจ้านี่มันเป็นสัตว์นรกก่อนตายนี่ไปอเวจีแล้วเสร็จกันแล้วท่านก็เผา เมื่อเขาเผาเสร็จเอาดอกไม้จันทร์ไปใส่แล้วก็กลับมาที่กุฏิ พวกคณะในทหารเรือด้วยแล้วก็มีหลายคนตามหลวงพ่อนาคมาเมื่อท่านนั่งพวกเราก็กราบอีกวาระหนึ่งเพราะมีความเคารพเต็มที่สำหรับหลวงพ่อนาคนี้อาตมามีความเคารพเต็มที่ หมายความว่าเคารพหมดตัวไม่มีเหลือไม่เคยนึกตำหนิว่าตรงไหนของท่านไม่ดีไอ้ร่างกายน่ะไม่ดีจริงแต่ด้านจิตใจของท่านดีจริงๆหายาก กราบท่านแล้วก็คุยกันหลายเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องพระองค์นั้นคุยไปคุยมาก็เลยถามว่าหลวงพ่อขอรับหลวงพ่อตายแล้วไปไหน ท่านมองหน้าและบอกว่าไอ้เจ้านี่ปากมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาถามได้ว่าตายแล้วไปไหนข้าจะไปรู้หรือนี่ข้ายังไม่ตาย ก็เลยกราบเรียนท่านว่าคนอื่นเขาตายหลวงพ่อรู้นี่ว่าไปอเวจีแล้วหลวงพ่อตายแล้วหลวงพ่อจะไปไหนล่ะ ท่านก็บอกข้ายังไม่ตายนี่ข้ายังไม่รู้ อาตมาก็ว่าต้องรู้ขอรับ หลวงพ่อก็บอกว่านี่ตายแล้วจะไปเป็นพรหมก็ต้องเป็นพรหมก่อนตายถ้าจะเป็นเทวดาก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตายถ้าจะไปนิพพานก็ต้องเห็นนิพพานก่อนตายจะลงนรกอบายภูมิเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ต้องถึงสภาพอย่างนั้นก่อนตาย ทีนี้ถามท่านอีกก่อนตายนี่หลวงพ่อไปไหนแล้วก็เวลาตายแล้วหลวงพ่อจะไปไหน ท่านก็นั่งมองหน้าบอกแหมไอ้นี่ปากมันตะไคร้จริงอาจารย์มันถึงเรียกไอ้ลิงดำมันไม่ใช่ปากคนปากลิง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเจ้าคุณธรรมพี่ชายข้านาเวลาท่านตายท่านเจ็บหนักท่านได้อรหัตผลตอนนั้นแล้วก็เวลาท่านตายท่านก็เลยไปนิพพานแล้วข้าไปไหนข้าไม่รู้ว่าเวลาตายข้าจะไปไหนข้าไม่รู้ ก็เลยกราบเรียนท่านว่า คนที่จะรู้ว่าคนอื่นได้ฌานสมาบัติขนาดไหนก็ดี หรือเป็นพระอริยะเจ้าลำดับไหนก็ดีถ้าตัวเองเข้าไม่ถึงตามพระไตรปิฎกท่านบอกว่าไม่รู้ เหมือนกับคนเรียนหนังสือคนเรียนประถมปีที่หนึ่งจะไปรู้เรื่องของประถมปีที่สี่ไม่ได้พวกเรียนประถมปีที่สี่จะรู้เรื่องของชั้นมัธยมไม่ได้คนที่เรียนชั้นมัธยมจะไปรู้เรื่องตามหลักวิชาการของคนที่เรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้ นี่กฎของความจริงเป็นอย่างนี้แล้วถ้าหลวงพ่อไม่เป็นอรหันต์แล้วจะรู้ว่าเจ้าคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ยังไง ท่านก็ว่ากูไม่รู้โว้ยก็นึกเอาอย่างนั้นนี่ว่า นึกว่าท่านเป็นพระอรหันต์อีตอนใกล้ตาย เรื่องของหลวงพ่อนาคยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องดูใจเวลาปลุกพระ นี่เรื่องมันเกี่ยวพันกับอาตมาต้องขอประทานโทษบรรดาท่านผู้ฟังเมื่อฟังแล้วอย่าคิดว่าอาตมาเป็นผู้วิเศษ อย่าคิดอย่างนั้นจงคิดว่าอาตมาเป็นเถรหัวล้านธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรดีไปกว่าท่านผู้ฟังเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายกินแล้วก็ขี้ตื่นแล้วก็หลับธรรมดาปวดเมื่อยไม่สบายปวดฟันตาฝ้าหูฟางเหมือนกันพูดจาเอะอะโวยวายหยาบคายก็ได้พูดนิ่มนวลก็ได้ทำท่าทางเป็นผู้ดีก็ได้ทำเป็นหมาเห่าชาวบ้านก็ได้เป็นทุกอย่างไอ้ที่ทำอย่างนั้นเพราะใจมันเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนหลวงพ่อนาคท่านดีจริงๆเลยยอมรับนับถือท่าน มาครั้งหนึ่งที่วัดชิโนรสธนบุรีตอนนั้นสมัยนั้นเจ้าคุณสุวรรณเวทีทองดีอดีตเป็นพระของวัดระฆังมาเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็ทำพิธีพุทธาภิเษกปลุกพระเรียกว่าบวชพระพุทธเจ้า พระเครื่องนี้เขาทำรูปเปรียบพระพุทธเจ้าบ้างบางทีก็ทำรูปเปรียบของพระสงฆ์ แต่วันนี้ทำรูปเปรียบเฉพาะพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกว่าไปบวชพระพุทธเจ้ากันปลุกไม่ใช่บวชกระมังท่านกำลังหลับไปปลุกให้ตื่นท่านที่มีหน้าที่ปลุกพระเขานิมนต์มา9 รูปพระอะไรบ้างก็ไม่ทราบแต่เท่าที่รู้จักมีอยู่หลายรูป แต่ขอพูดถึงเพียง2 รูปคือหลวงพ่อนาคกับพระครูธรรมาภิรมย์พระแขนสั้นแขนยาวจากนครปฐม นอกนั้นที่รู้จักก็มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกัน เวลาท่านปลุกพระสำหรับพระครูธรรมาภิรามรู้จักอาตมาดีอาตมาเรียกหลวงนาพอเจอท่านเข้าก็คุยตามแบบฉบับทีแรกก็ทำท่าเป็นพระติ๋มๆเพราะไม่เคยรู้จักกัน พออาตมาเข้าไปก็เลยออกท่าตามแบบฉบับ ออกท่าอะไรทราบไหมท่าลิงก็ไปยั่วท่านด้วยอาการต่างๆท่านก็ทำโน่นทำนี่ชาวบ้านเขาก็เลยรู้สึกว่าท่านจะล็อกแลกไปหน่อย ก็เลยบอกว่าหลวงนะไอ้แก้วน้ำนะมันอยู่ไกลผมหลวงนะช่วยหยิบมาให้ทีเถอะ ท่านก็บอกเฮ้ยแขนกูหยิบไม่ถึงนี่ว่า อาตมาก็เลยว่าพระจะปลุกพระนี่ ถ้าเอาพระไม่มีฤทธิ์มาปลุกมันก็เสียของเปลืองที่ไม่เอา ถ้าหยิบแก้วน้ำไม่ได้ก็นิมนต์กลับวัดไม่มีประโยชน์พระแบบนี้ ความจริงตอนนั้นพระอาจารย์หลายรูปก็นั่งอยู่ด้วยแต่เราไม่เกี่ยวเราคุยกับน้าชายท่านก็ว่าน้อยแน่มันดูถูกนี่ว่าหาว่ากูหยิบไม่ได้เหรอ อาตมาก็เลยว่าไม่ได้ดูถูกแต่ว่าหยิบไม่ถึงนิมนต์กลับวัดเลย เอามากระรกที่พระประเภทนี้เสียศักดิ์ศรีครูบาอาจารย์ นี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะและก็เป็นหลานชายของหลวงพ่อปานด้วย ท่านก็มองหน้าเป๋งบอกเออมึงดูถูกกู กูก็เอาได้วะเรื่องอะไร ท่านก็ยื่นแขนซ้ายออกไปมันก็ยังไม่ถึงก็เลยเอาแขนขวาตบตรงข้อศอก พูดออกมาเสียงดังๆว่าแขนยาวออกไปสิวะเท่านั้นแหละแขนของท่านก็ค่อยๆยาวออกไปยาวออกไป ความจริงแก้วน้ำตั้งอยู่ห่างสุดแขนท่านสักเมตรหนึ่งเห็นจะได้ ในที่สุดท่านก็หยิบแก้วน้ำมาส่งให้คนพวกนั้นมองกันตาตั้งไปหมดเลยแปลกใจว่าพระทำได้ท่านก็บอกไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ละถ้าไปเจอมันเข้าทีไรมันทำเสียผู้ใหญ่ทุกทีแหละ มันให้เล่นอย่างโน้นเล่นอย่างนี้ไม่เล่นมันก็ว่า เราจะให้มันทำมั่งมันก็บอกว่ามันลูกศิษย์รุ่นหลังมันเล็กกว่ามันไม่ยอมทำนี่ให้มันทำอะไรสิมันไม่ทำหรอกมันไม่ทำจริงๆเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าหลวงนะ คือหลวงพ่อปานนะท่านสั่งไว้ว่าห้ามไม่ให้ทำ มันก็เลยเลิกทำไอ้นี่ เคารพคำสั่งครูบาอาจารย์จริงๆไอ้เราไม่ถูกจำกัดนี่มันก็เลยใช้ให้เราทำอะไรต่อมีอะไรเรื่อยไป ชาวบ้านเขาถามว่าไม่โกรธมันหรือลูกหลาน ท่านก็ว่าโกรธมันยังไงไปด่ามันเข้าซีดีไม่ดีมันล้วงย่ามเอาสตังค์หมดไม่ได้หรอก ไปด่ามันไม่ได้หรอกถ้ามันจะว่าอะไรจะใช้อะไรก็ต้องตามใจมัน เดี๋ยวมันไม่ชอบใจมันก็หยิบก็ล้วงเอาตามพอใจ โยมเขาก็ถามว่าแบบนั้นไม่บาปเหรอ ท่านก็ว่ามันจะบาปยังไงมันลูกมันหลานมันเอาไปแล้วก็แล้วไปไม่เอาโทษเอาโพยกับมันนี่เล่าเรื่องตอนต้นนะสำหรับพระครูธรรมาภิราม ทีนี้เวลาปลุกพระจริงๆ9 องค์เข้าไปนั่งอาตมาคิดในใจว่าเราก็ไม่มีความรู้อะไรความดีด้านสมาธิก็ไม่มีอะไรดี เพราะเป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นพระเดินผ่านหน้านรกไปเดินผ่านหน้านรกมาเดินห่างนรกอยู่ครึ่งนิ้วเท่านั้นเองถ้าเผลอเมื่อไรหัวกระทิ่มลงนรกเมื่อนั้น ก็เลยนึกในใจว่าพระ9 รูปนี้รูปไหนมีอานุภาพมากบ้าง อยากรู้ก็เลยเข้าไปในโบสถ์เขาปลุกพระในโบสถ์ไปนั่งอยู่ท้ายอาสน์สงฆ์สำหรับพระที่ปลุกพระเขาทำเก้าอี้ให้นั่ง เอาไม้ไผ่มาทำเก้าอี้เขาบอกว่าถ้าปลุกด้วยเก้าอี้ไม้ไผ่มันขลังดี ไอ้นั่นเรื่องของอุปทานไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนคิด เมื่อไปนั่งอยู่ท้ายอาสน์ตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า คือมองดูพระประธานเป็นกำลังขอบารมีพระพุทธเจ้าได้โปรดสงเคราะห์ ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะดูอานุภาพจิตของพระแต่ละรูปที่มานั่งปลุกพระวันนี้ ถ้ากระแสจิตของบุคคลใดมีขนาดเท่าใดมีอานุภาพอย่างไรก็ขอให้ปรากฏแก่อารมณ์ของข้าพระพุทธเจ้า นึกเท่านี้นะอธิษฐานเอาตามเรื่องของคนที่ไม่มีฌานสมาบัติชั้นดีอย่างเขาหรืออาจจะไม่มีเลย พออธิษฐานเท่านั้นก็จับลมหายใจเข้าออกทำจิตสงบนิดหนึ่ง ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นี่เป็นอำนาจของพระพุทธานุภาพจริงๆนะ ไม่ใช่ความดีของอาตมาเห็นกระแสจิตของพระทุกองค์ใสแจ๋ว เหมือนกับเห็นของในเวลากลางวันสำหรับกระแสจิตของหลวงพ่อนาคนี่พุ่งออกมาใหญ่เหลือเกินห่มคลุมเครื่องรางของขลังทั้งหมดเรียกว่าแสงสว่างของจิตแทรกลงไปในเครื่องรางของขลังที่อยู่ผิวด้านหน้ายันข้างล่างสุดเรียกว่าคลุมหมดอาบไปหมดเลย โพลงสว่างชัดของพระครูธรรมาภิรามพุ่งออกมาเหมือนหอกเป็นกระแสเล็กแต่พุ่งแรงมากแสดงว่าพระครูธรรมาภิรามเป็นพระนักเลงชอบคงกระพันชาตรีของหลวงพ่อนาคนี่เต็มไปด้วยอำนาจพระพุทธบารมีจริงๆมีความเยือกเย็นสบายๆยังไงชอบคน แต่พระอีก9รูปมองไปแล้วกระแสจิตไม่ได้ออกมา เหมือนกับเทียนจุดริบหรี่ริบหรี่ปักอยู่ในอกนั่นเองอยู่เฉยๆเป็นดวงนิดหนึ่ง แล้วก็อยู่ในอกเฉยๆก็นั่งดูอยู่อย่างนั้นจนกว่าเขาจะเลิกปลุกกัน เมื่อถึงเวลา 23 นาฬิกาเศษๆก็หมดสัญญาณการปลุก ความจริงการปลุกพระนี่ไม่ต้องใช้เวลามากถ้าใช้เวลามากแล้วไม่มีผล ควรจะให้พระกำหนดกันเองปลุกพร้อมกันใครเต็มเมื่อไรก็พักผ่อนได้เมื่อนั้นแต่ยังไม่ลุกออกมาอย่างนี้จะดีมาก เวลาปลุกพระก็ไม่ควรนิมนต์พระมาสวด จะสวดอะไรก็สวดกันให้เสร็จเสียก่อน เพราะเวลาปลุกพระต้องใช้กำลังสมาธิสูงมาก ถ้าพระได้สมาบัติอย่างต่ำหรือโยเยอยู่มันยังไม่มั่นคงนักจิตของพระรูปนั้นก็จะแส่สายไปตามกระแสสวดผลจะไม่ดีแต่ว่าที่ทำกันเวลานี้ก็มีพระสวดพุทธาภิเษกควบไปด้วย เขาเอาแบบมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จะว่ามันจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนก็ตามเรื่อง หากมีพระกำลังจิตดีก็ใช้ได้ ถ้าพระกำลังจิตไม่ดีก็เลยนั่งหลับตาอีตอนนั่งหลับตาใครจะรู้ว่าทำอะไรบ้าง บางวัดก็เกณฑ์กันตลอดรุ่งไม่เห็นมีประโยชน์ เคยไปร่วมกับเขาเหมือนกัน ถ้าเกณฑ์ตลอดรุ่งดีไม่ดีก็นั่งหลับกันไปเลย ทีนี้พอเขาเลิกทำพิธีพระอาจารย์ทุกรูปก็ลงมาพอลงมาเสร็จท่านก็ไปนั่งกันตามหน้าอาสน์แต่ไม่ถึงท้าย อาตมานั่งอยู่ทางท้ายกับพระสมุสมบูรณ์พอลงมานั่งกันเรียบร้อยหลวงพ่อนาคก็บอกนี่ท่านพวกนี้รู้ไหมไอ้ขโมยมันมานั่งขโมยอยู่ พระพวกนั้นก็นั่งทำหน้าลอกแลกลอกแลก มีพระครูธรรมาภิรามองค์เดียวนั่งยิ้มหันมายิ้มด้วยแสดงว่าท่านรู้ ก็เลยยิ้มกับท่านแต่หลวงพ่อนาคท่านก็ทำเฉยทำไม่รู้ไม่ชี้ หลวงพ่อนาคบอกว่า ท่านทั้งหลายรู้หรือเปล่าไอ้ขโมยมันมานั่งขโมยอยู่ท้ายอาสน์ ก็มีญาติโยมคนหนึ่งถามว่าขโมยอะไรครับหลวงพ่อท่านก็บอกว่ามันไม่ได้ขโมยอะไรหรอกมันมานั่งขโมยดูใจพระปลุกพระ ไอ้ขโมยมันนั่งอยู่ท้ายอาสน์ ทีนี้เวลาที่ท่านลงมาแล้วเขาขอพระท่านท่านก็แจกเวลาท่านแจกไปนั่งขอท่านมั่งท่านก็ไม่ให้ ท่านก็ว่าไอ้นี่ขโมยไม่ให้ละทำเป็นนี่ทำได้อย่างที่เขาทำนี่ทำได้ก็ไปทำเอาเองสิท่านไม่ให้ ก็มีพระหลายรูปท่านมองหน้าท่านก็เลยบอกว่าไอ้นี่แหละขโมยขโมยดูใจพระทุกรูปมันรู้ว่าพระรูปไหนเป็นยังไงนี่มันทำได้นะพระนี่มันก็ทำได้ทำได้คล้ายๆข้าแหละ แต่ไอ้ข้ากับมันใครดีกว่ากันข้าไม่รู้หรอก เป็นอันว่าเรื่องของหลวงพ่อนาคยุติกันแต่เพียงเท่านี้